Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในบทที่ 10 นะครับ เรื่องของ was were นะครับ เขาให้เราศึกษาจากสถานการณ์นี้นะครับ มันมีรูปอยู่ 2 รูปนะครับ ก็คือผู้ชายที่นอนอยู่นะครับเราก็เห็นว่า last night นะครับ ก็คือเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ now ตอนนี้เขานั่งอยู่ในสำนักงานนะครับ เขาพูด เราจะพูดเกี่ยวกับรูปนี้เนี่ยว่านะครับ now Robert is at work นะครับ at work ก็คือกำลังทำงานอยู่นะครับ ผู้ชายคนชื่อโรเบิร์ต At midnight last night he wasn't at work เมื่อคืนนะครับ midnight last night เนี่ยเขาไม่ได้ทำงานนะครับ He was in bed ก็คือเขาอยู่ที่นี่นะครับเขานอนอยู่นะครับ He was asleep เขากำลังหลับ Was were เนี่ยเป็นการพูดถึงอดีต ดังนั้นเขาจะพยายามสอนเรานะครับ หรือบอกเราให้เริ่มจาก present นะครับ คือปัจจุบันแล้วถอยไปในอดีตใช่ไหมครับ สมมติว่า ปัจจุบันเราใช้ am หรือ is นะครับตามลักษณะประธานนะครับ แล้วก็ถอยไปในอดีตคือ was were I'm tired นะครับแปลว่า now เนี่ยตอนนี้ฉันเหนื่อยนะครับ แล้วก็ในอดีตนะครับ I was tired last night เมื่อคืนนะครับ ฉันเหนื่อยนะก็จะให้เปลี่ยนจาก am เป็น was ใช่ไหมครับ present เนี่ยเป็น past โดยการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน verb ถัดมานะครับ Where is Kate อันนี้คือถามหาเคทหมายถึงตอนนี้นะครับ แต่ ถ้าใช้ในอดีตคือ Where was Kate yesterday นะครับ เมื่อวานเคทอยู่ไหนนะครับ ถัดมานะครับ The weather is good today วันนี้อากาศดีนะครับ แต่ถ้าเป็นอดีตก็ต้องเป็น The weather was good last week นะครับ อาทิตย์ที่แล้วอากาศดี จะเห็นว่ามันมีการ เพิ่มเติมมา 2 อย่าง คือ1เนี่ยกริยาเปลี่ยนไป 2 บางทีก็มี คำบอกเวลานะครับว่าเป็นเวลาในอดีต ถัดมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ am is นี่เปลี่ยนเป็น was ใช่ไหมครับ are จะถูกเปลี่ยนเป็น were นะครับ จากปัจจุบันไปอดีต You are late นะครับ ก็คือตอนนี้คุณสายนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเมื่อวานก็เป็น you were late yesterday นะครับ เมื่อวานคุณมาสาย ถัดมานะครับ They aren't here นะครับ คือตอนนี้พวกเขาไม่อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าเป็นเมื่อวานก็คือ they weren't โทษที they weren't here last Sunday นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะวันอาทิตย์ที่แล้วพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนนะครับ ปฏิเสธจาก aren't เป็น weren't นะครับ ข้อ B นะครับ เขาจะอธิบายโครงสร้าง positive ประโยคบอกเล่า negative ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ question นะครับ อยู่ใน ส่วนเดียวกันเลยนะครับ positive นี่เราใช้ was were ใช่ไหมครับ I he she it เนี่ยเป็น was แล้วก็ we you they เป็น were นะครับ ทีนี้การปฏิเสธ ผมก็อาจจะขอ อธิบายเรื่อยๆนะครับ คือถ้ามันมี verb to be หรือ verb ช่วยเนี่ย การปฏิเสธทำได้แค่เติม not นะครับ เติม not จบเลยนะครับ I was ใช่ไหมครับปฏิเสธ I was ก็คือ I was not นะครับ จบ แล้วก็ถ้าเป็นคำถามอธิบายต่อไปก็เป็นยังไงจำได้ไหมครับ ถ้ามี verb พวก verb to be หรือ verb ช่วยนะครับ ให้เอา verb พวกนี้มาไว้ข้างหน้าเลยนะครับ จาก I was ก็เป็น was I นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือของประโยคเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็จะสลับพวก ประธานพวก verb verb ช่วยอยู่แถวนี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูนะครับภาพรวมเนาะ ถ้า positive นะครับ I he she it ใช้ was you we you they were นะครับ negative ก็เติม not เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ I we I he she it เป็น was not หรือรูปย่อคือ wasn't นะครับ We you they เป็น were not นะถ้าเป็นรูปย่อเป็น weren't นะครับ สำหรับ question เอา was มาไว้ข้างหน้าเนี่ยเริ่มจาก positive เนี่ย สลับ was มาไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ กลุ่มที่ใช้ were ก็เอา were มาไว้ข้างหน้า มาดูตัวอย่างนะครับ Last year Rachel was 22 นะครับ ปีที่แล้ว Rachel นะครับอายุ 22 so she is 23 now นะครับ ตอนนี้เธออายุ 23 แล้วนะครับ When I was a child, I was scared of dogs นะครับ เมื่อตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันกลัวสุนัข อันนี้เป็นอดีตอดีตใช่ไหมครับเขาเปรียบเทียบ อย่างราเชลนี่เป็นอดีตกับปัจจุบันนะครับแต่ว่า อันนี้เขาพูดถึงอดีตทั้งหมดนะครับ ทั้งตอนเป็นเด็กทั้งตอนกลัวสุนัขนะ ถัดมานะครับ We were hungry after the journey นะครับ but we weren't tired นะครับ อันนี้ก็อดีตเหมือนกันนะครับเรารู้สึกหิวนะครับ หลังจากการเดินทางแต่พวกเราไม่เหนื่อยนะครับอดีตทั้งหมด The hotel was comfortable นะครับโรงแรมนี้ พักสบายนะครับสะดวกสบายนะครับ but it wasn't expensive แต่มันราคาไม่แพง พูดถึงอดีตทั้งหมดนะครับ Was the weather nice when you were on holiday? อากาศดีไหมตอนที่คุณ หยุดพักผ่อนนะครับ อดีตทั้งหมด The shoes are nice นะครับ รองเท้าดี รองเท้าคุณภาพดี รองเท้าสวย Were they expensive? พวกมันแพงไหมนะครับ ไอ้นี้เปรียบเทียบนะรองเท้านี้สวยดีพูดถึงตอนเห็นรองเท้าเนี่ยอยู่ต่อหน้าเนี่ยมันสวยใช่ไหม Were they expensive expensive ถามถึงในอดีตเพราะว่าถามถึงตอนจ่ายเงินที่ตอนซื้อมานะไม่ได้ถามตอนนี้ดังนั้นเขาใช้ were นะครับ ถัดมานะครับ Why were you late this morning? ทำไมคุณมาสายเมื่อตอนเช้า แสดงว่าตอนนี้มันผ่านตอนเช้ามาแล้วนะก็เลยใช้ were นะครับ ถัดมานะครับ short answer ตามสูตรเดิมนะครับว่า short answer คือ long answer ที่ตัดสิ่งที่ซ้ำมันออกนะครับโอเค อันนี้ก็ยกตัวอย่างหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งประโยคนะครับก็คือประโยคนี้ Were you late? คุณมาสายใช่ไหมคำตอบคือ no นะครับ I wasn't late นะครับ ฉันไม่ได้มาสาย แต่ว่าเราตัด late นี่ออกใช่ไหมแต่นั้นเราพูดแค่ I wasn't นะครับ หรือจะบอกว่า yes ถ้าบอกว่ามาสายจริง I am late นะครับ late ก็ได้ แต่ว่าเราก็ตัด late นี่ออกนะครับโอเค แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าในประโยคตอบรับนะครับ จะไม่มีการใช้รูปย่อก็ต้องเป็น I am นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ตัดมาก็ได้รูปย่อแล้วนะครับแต่นั้นก็คือ yes เนี่ยก็เป็น he she it was นะครับ I he she it was แล้วก็ you we you they were นะครับ ถ้าเป็น no ก็เป็น he she it I เนี่ยก็เป็น wasn't แล้วก็ we you they ก็เป็น weren't นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างประโยค Were you late? คุณมาสายใช่ไหม No, I wasn't ไม่ใช่นะครับ Was Tom at work yesterday? ทอมมาทำงานเมื่อวานไหม Yes, he was นะครับ ใช่เขามา ซึ่งมันมาจากสิ่งประโยคเต็มว่า he was at work นะแล้วก็ตัดไป ถัดมานะครับ Were Sue and Steve at the party? Sue และ Steve มาร่วมงานปาร์ตี้ไหมนะครับ No, they weren't นะครับ อันนี้ก็ตอบ ถ้าเต็มก็คือ they weren't at the party ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่ 10 นี้นะครับผมได้ทำกลุ่มนะครับ Open Group ใน Line เอาไว้ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าสนใจก็เชิญสมัครในกลุ่มนี้นะครับ เพื่อพูดคุยกันเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับแล้วเจอกันตอนหน้าครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Goodbye.